คงจะได้รับความอนุเคราะห์ จากท่านและคณะ ได้นำผ้าห่ม เสื้อกันหนาวข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์กีฬาและรถจักรยานยนต์ มามอบให้พี่น้องประสบ ภัยหนาว มีขึ้นทุกปี ในครั้งนี้
ไก่บ้านเขาได้ไพ่ไก่นี่ เอาไปแรงก็ได้
ห่วงใยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ท่านก็อยู่สสพรรคเพื่อไทยนะเจ้าฉะนั้นวันนี้และเสร็จแล้วก็มาท่านเยาวเรศชินวัตรแห่งก็ได้ทุ่มเท ก้ำหนุนบุญหญิงเหนือคนหนึ่งที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือรัฐกับโต๊ะมือแรงกับเราเนี่ยเจ้า เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจขนาดประชาธิปไตย ทั่วโลกเปิดก็ยอมซื้อสินค้า จริงนั่นดีขึ้นแล้วก็เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็เมตตาแต่ในวันสตรีเขาได้ต้อนรับท่านเยาวเรศชินวัตรซึ่งเป็นผู้หญิงเก่งในตระกูลของชินวัตรซึ่งเสียสละทั้งตระกูล
การทุกท่านนะคะที่มาอยู่ณที่นี้ แล้วก็ ก็มาทำกิจกรรมเรื่อง โครงการคืนถิ่นเมืองเหนือนะเจ้า ซึ่งโครงการคืนถิ่นเมืองเหนือเนี่ยเป็นปานายกก็ทำหน้าที่แทนเปิ้ลเพราะว่าตอนนั้นเปิ้ลเป็นนายกรัฐมนตรีเนาะ แล้วก็พี่น้องทางเหนือที่ ประสบภัยต่างๆลำปางที่อำเภองาวเนี่ยก็เป็นจังหวัดสุดท้ายเนาะวันนี้ก็มาใกล้บ้านของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไปอธิบายนิดนึงว่าข้าพเจ้าเนี่ยคราวนี้ก็มาในฐานะนายกสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ แห่งท่านหนึ่งคือท่าน สริยาศิวายุนะเจ้า
จันทร์ชมพูจากบ้านอ้อนะครับป หก ช้าๆครับช้าๆอ่าเอามาตรงนี้เลยคำจากเรียนบ้านอ้อนะครับมสาม เด็กหญิงสุภาวดีปิ่นเงินมสองแม่ห้างวิทยานะครับและเด็กหญิง พิมพรทนายมามหนึ่งโรงเรียนผาแดงวิทยานะครับ โรงเรียนผาแดงวิทยา และโรงเรียนบ้านแม่ตี ไม่ได้ปิดปิดออกไปด้านโน้น อ่าครั้งแรกออกไปนะครับช่วยบอกหน่อยอ่าเอาปปลครับที่เขาฝากถุงให้เอามาด้านหลัง ก็เกือบทุกโรงนะครับในอำเภองาวนะครับที่ได้รับจักรยานเด็กเรียนดีนะครับ อ่าแล้วประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์กีฬาใช่ไหมครับ อุปกรณ์กีฬาครับ อันนี้เป็นตัวแทนนะครับตัวแทนมอบรับมอบ โรงเรียนชุมชนบ้านแหง อ่าบ่อห่อและโรงเรียนบ้านแม่โรงเรียนแม่แป้นวิทยานะครับมาเลยครับ ยี่สิบเจ็ดโรงเรียนนะครับผอประดิษฐ์ เขาจัดไว้ยี่สิบเจ็ดโรงเรียนนะผอประดิษฐ์ ของงาวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ครบนะครับผอประดิษฐ์ดูด้วย ทุกกัน อาจจะดูได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพอรอดูหน่อยอย่าไปมือตั้งหลายแถวกัน เออได้ได้หมดนะครับร้อยคนได้หมดนะครับขอบคุณมากครับคุณระดาวันละคณะนะครับพักผ่อนก่อน ว่าเขาเจ้าภาพ เขาไม่รู้ด้วยกัน
ครับ ก็ขอพระต้อนก็
ครับแล้วเดี๋ยวเขาจะมอบกันเองได้บุคคล มีกล้องถ่ายมุมโค้งได้นะครับไม่มีปัญหา อ่าเสียงปรบมือนะครับอ่านี่คือเป็นน้องสาวของนาย